ขอบคุณต้นข้าวและชาวนาค่ะ แม่ ผู้มีพระคุณท่วมหน้า ผู้ให้อาหารด้วยความเมตตา ลูกขอวันทาขอบคุณค่ะ เอาเลยลุยลุย มือได้ล้างมือแล้วลูก
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับกลุ่มพลังดีมาอยู่ที่บ้านพักฉุกเฉินดอนเมือง เรามาที่นี่และก็ทำกิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมสุดท้ายนะครับ เราจะช่วยที่นี่ในการสำรวจความปลอดภัยด้านอาคาร และก็ไฟฟ้าด้วย ผู้ที่จะมาช่วยเราเป็นเหล่าวิศวกรจิตอาสานะครับ
ผมนราธิป สุริมาศนะครับ เป็นนายช่างอาสานะครับ วันนี้มาในหมวกของนายช่างนะครับ จริงๆก็เป็นวิศวกรด้วยนะคือของมูลนิธินายช่างไทยใจอาสาเนี่ยได้มีการเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีห้าเก้านะครับ นะฮะถ้าเรามีแรงบันดาลใจที่เราจะต้องทำงานพวกนี้นะครับ ก็คือจากเรื่องของ กรณีของเวียงป่าเป้านะครับ บ้านพักเด็กนะฮะที่มีมีมีเด็กนะครับหอพักหญิงนะครับ แล้วก็ไฟไหม้นะครับ ช่วงประมาณพฤษภาของปีห้าเก้าอายุ ห้าถึงสิบสอง นะฮะแล้วก็มีไฟไหม้ช่วงเวลาคืนห้าทุ่มนะครับไหม้อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า นะฮะอันนั้นก็สูญเสียไปสิบ สิบเจ็ดคนนะฮะบาดเจ็บอยู่ห้านะในห้าก็มีสาหัสอยู่สองนะครับเราก็เลยทางผู้ใหญ่นะของในสภาวิศวกรเองนะครับก็ คิดว่าเออในส่วนของวิชาชีพของเราเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อจะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือให้ บ้านเรือนนะครับอาคารมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นเป็นเรื่องของ อ่าเป็นจุดกำเนิดของการดำเนินการในเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็เราจะเน้นไปที่บ้านสถานอนุเคราะห์ บ้านพักเด็กนะครับสวนสาธารณะนะครับ แล้วก็ อาคารที่ ที่บริษัทหรือว่าองค์กรที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรนะฮะไม่ไม่ไม่เป็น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 องค์กรอิสระทั่วไปนะครับเราก็ช่วยได้หมดนะที่เรามาตรวจวันนี้นะครับ ก็ อย่าไปว่าเรื่องจับผิดนะฮะคือเรามาตรวจแล้วก็เราเจออะไรเราจะให้คำแนะนำนะครับถ้า พวกท่านทั้งหลายได้เดินตามไปก็ได้ความรู้ไปใช้กับบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับนะก็จะให้ความรู้ที่ พอรับได้กันนะฮะไม่ถึงขนาดชั้นสูงนะครับแต่ว่าเป็นความปลอดภัยใกล้ตัวเรานะครับรอบๆตัวเราในบ้านเรานะ
ด้วยกันก็คือว่า อัคคีภัยอย่างคุณนราธิปว่าเนี่ยมันมีความสำคัญอันเนี้ย ในบ้านเรา เคยได้เราเคยได้ยินข่าวไฟไหม้ทั่วๆไปเนี่ยครับคือไฟไหม้มันเกิดจากตรงไหนทำไมมันดับไม่ทัน แล้วมันเกิดสาเหตุหลักจากอะไรทำไมไฟฟ้าจะต้องเป็นจำเลยทุกครั้ง ใช่ไหมครับแล้วเกิดเหตุเนี่ยในบ้านเราจะทำยังไงให้มันดับก่อน ดับไม่ทันแล้วมันจะทำยังไงอ่ะ แล้วถ้าเกิดหนีไม่ได้ มันก็คือมันก็ตายอย่างข่าวว่าอันนี้เราก็ต้องดูว่าทำยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่าทำยังไง
อ้าวเราต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าบ้านนะอ้าวขอ สนทนากับผอ.หน่อยครับพี่แคทครับเชิญครับวันนี้อนุญาตไหม
อนุญาตค่ะ วันนี้วันนี้นะคะนอกจากตัวเองแล้วก็พาช่าง ประจำที่นี่มาด้วยค่ะ
ที่นี่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีอะไรเราจะได้คำนวณถูกว่าเออมันถึงเวลาที่ต้องเพิ่มเติมอุปกรณ์อะไรต้องเปลี่ยนอะไรได้บ้างแล้วครับอะไรอย่างเงี้ย
คือที่นี่เราก่อตั้งตั้งแต่ปีสองสาม ตึกหลังนี้ค่ะห้าชั้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะประมาณปี สามเจ็ดหรือสามอย่างน้อยก็ยี่สิบกว่าปีขึ้นไปอะค่ะ ค่ะ
โอเคพร้อมนะครับ
คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ช่างพาไปตึกห้าชั้นก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนต้องต้องต้องบอกกับผู้ชมก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมองแล้วเป็นเรื่องของอ้าวทำไมถึงเอาความเสี่ยงอันตรายมาเปิดเผยอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะถ้าไม่เปิดเผยก็ไม่มีความรู้กันซึ่งหลายมันก็เป็นดาบสองคมนะแต่ว่าอยากให้มองเป็นวิชาการเอาทุกคนพร้อมแล้วนะครับ อาคารคุณหญิงศิลป์ อันนี้ถือว่าเป็นอาคารหลักเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อ้าวพี่ๆ
ครับ
วิศวกรเริ่มสำรวจได้เลยครับ
ครับ อาคารนี้อาคารนี้เท่าเท่าเท่าที่เห็นเป็นห้าชั้นนะครับดาดฟ้าโล่งนะทำเป็นทำเป็นหลังคาเสริมใช่ไหมครับเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก
อะไรครับเนี่ยสีแดง
กระดิ่ง
เตือนภัยครับ
สำหรับกด
ครับผม
หรือไฟอะลามครับ
กด
ไม่กด
กดแล้วกดกระดิ่งครับ
อ๋อกดเฉยๆใช่ไหมครับก็คือเอาไว้มีเหตุกดอ๋อใช้คนกด
ไปได้นะครับ ตู้นี้นะครับตู้นี้เป็นตู้เขาเรียกว่าตู้สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับ นะอันนี้เป็นตู้รวมทั้งอาคารนะครับ ส่วนวิธีการกดเนี่ย นะครับเป็นเป็นเบรกกลาสก็คือว่าต้องทุบกระจกให้แตกนะทุบกลาสให้แตกนะจะมีสวิตช์อยู่ข้างในนะครับนะแล้วก็จะส่งสัญญาณไปที่ตู้นะตู้ก็จะส่งสัญญาณมาที่กระดิ่งให้กระดิ่งดังเคยมีการทดสอบไหมครับ
เคยทดสอบไหมครับ
นะ
อนงเคยทดสอบไหม
ควรจะ test ถี่ขนาดไหนปีละครั้งหรือยังไงครับ
ตอนนี้ถ้าเรากดมันดัง
นี่กดอะไรก็ดังไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่บางที
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นกดเป็นกดใช่ไหมฮะแล้วเรากดได้ไหมครับ เคยกดไหมครับ ดังไหมครับ
มันจะไม่รู้กัน
อ่า
ลองดู
อ่า เดี๋ยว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 มันจะคืนระบบยาก ขอขอขอไม่กดดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันดังแล้วเราจะคืนระบบไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งอ่าเราไม่มีช่างที่ดูตู้ด้วยนะฮะแล้วก็บางทีตู้ก็ไม่คุ้นเคย ผมก็อาจจะ reset กลับไม่ได้นะเอางี้ดีกว่านะครับ แต่ก็แนะนำวิธีการใช้นะก็คือในเหตุฉุกเฉินแต่ว่าอันนี้นิดนึงนะครับ ที่อยากให้มีช่วยโน้ตไว้นี่ก็คือว่า มีป้ายบอกนิดนึงว่าใช้ในกรณีไหนนะใช้ยังไงนะครับ
ก็มาอบรมครับ
อ่าฮะกดอ่ากรณีฉุกเฉินให้กดปุ่มอะไรก็ว่าไปนะครับ
เราอาจจะทำป้ายกำกับ
มันไม่หนวกหูมากก็ทุกเดือนได้ยิ่งดีนะเดือนละครั้งนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวกระดิ่งเนี่ยนะครับ ตัวกระดิ่งเนี่ยมัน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 เป็น mechanic ใช้กับ electromagnetic ก็คือว่าใช้แม่เหล็กเนี่ยดูดไอ้ตัวเนี้ยเพื่อไปตีกระดิ่ง ถ้าเกิดคุณไม่ test มันเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะจับเป็นสนิมนะครับพอเวลามันมาแล้วเนี่ยมันสั่น แต่ไอ้ตัวที่จะตีกระดิ่งมันไม่สั่นตาม มันก็ทำให้เจ๊งนะครับนะแต่ถ้าเกิดเรา test บ่อยๆเหมือนมันมีเอ็กซ์ไซส์อยู่เรื่อย
ตัวไฟฟ้าเองอุปกรณ์ไฟฟ้าเองเนี่ยครับมันไม่ได้ลามไฟโดยมาตรฐานของมัน ก็คือว่าเวลามันร้อนเนี่ยมันลุกแล้วมันก็จะดับ คือมันไม่ลามไปเหมือนกระดาษ ตอนนี้ประเด็นนี้ว่าเวลาเกิดอัคคีภัยแล้วมากๆเนี่ยเนื่องจากว่าความร้อนหรือสะเก็ดที่มันเกิดขึ้นน่ะกระเด็นไปโดนเชื้อเพลิงที่เรามองไม่เห็น
ของที่เขากองไว้
เนี่ยของกองทั้งหลายนี่แหละ
ใช่ครับ อย่างเงี้ย
ที่ช่างไฟนะ เอาช่างไฟที่มันเป็นนะ เป็นเลยอ่ะนะเขาก็จะดับไฟมีวิธีการทำของเขานะครับอย่าเอาคนที่ไม่รู้เรื่องไฟมาทำตรงนี้เพราะอันตรายมากใช่อันตรายนะครับปกติเนี่ยสายไฟพวกนี้ต้องต้องอยู่ในอุปกรณ์ป้องกันนะเช่นท่อโลหะหรือท่อท่อที่เขาใช้กับระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้เราปล่อยเปลือยนะครับ แล้วก็ฝาปิดไม่มีนะฝาปิดไม่มี แล้วก็วงจรแต่ละวงจรก็ไม่มีบอกว่าไปใช้ที่ไหนอะไรยังไง
มันต้องมีป้ายบอกว่า circuit นี้ไปไหนไปไหนใช่ไหมครับ
ครับอย่างน้อยต้องมีนิดนึงคือฝาตู้ที่เขามีปิดเนี่ยมันมีความหมายนะฮะเขาปิดว่าถ้าเกิดมันมีระเบิดหรือมีช็อตมีอะไรเนี่ยมันจะอยู่ภายในนะไม่กระทบมาภายนอก สมมุติเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดระเบิดอยู่เนี่ยถ้าคนอยู่ตรงนี้มันจะได้รับผลกระทบทันทีนะครับมันก็เป็นตัว protection เขาเรียกเป็น enclosure ตัวหนึ่งที่ที่ที่เป็นตัวป้องกันนะครับ
ครับตอนนี้เรามาดูถังดับเพลิง ทุกที่จะมีถังดับเพลิงตอนนี้ ตอนแรกเนี่ยเราทุกอาคารเนี่ยจะจัดวางถังดับเพลิง ให้เหมาะสมก็คือว่าใกล้เคียงกับจุดเสี่ยง แต่พอเราใช้อาคารอาคารทั่วๆไปนานๆไปเนี่ยมันจะมีสิ่งกีดขวาง อย่างเงี้ยครับ ผมถังดับเพลิงมาไฟเกิดตรงนู้น ผมไปยังไงผมก็ไม่ถึง ซึ่งถ้าเกิดเป็นมาตรฐานทั่วไปของอาคารใหญ่ๆนะครับเขาบอกว่าพื้นที่เสี่ยงเนี่ยไม่ควรจะมีอะไรขวางกั้น สามารถเข้าถึงได้ง่าย ถามว่าอยู่ตรงนี้ดีไหมดีเข้ามาคุณถึงเลยขึ้นข้างบนก็ได้ แต่ว่าระยะทางที่จะเข้าไปเนี่ยมันเข้าไม่ได้แค่นั้นเองครับ
ถ้าเกิดในเคสตรงนี้เลยเนี่ยกรณีแนะนำนะครับ ให้เปิดช่องตรงนี้นะครับ เปิดช่องเฉพาะตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเข้าตรงนี้แต่ให้เข้าตรงนี้นะครับเพราะอย่างน้อยตรงนี้ คือเราเปิดตรงนี้ปุ๊บมันเชื่อมทางออก มันเชื่อมบันได นะครับพอข้างบนลงมาอาจจะช่วยได้ ตรงนี้ก็มาช่วยได้ หรือไม่เหตุจริงออกได้ทันที
จากกันศาสตร์แต่ต้องถูกสีเก่า
เป็นยังไงบ้างครับตู้นี้
เอ่อผมขอสอบถามนิดนึงนะว่าใส่สายยูไว้เพื่ออะไรครับ
การการเด็กการ
การใครมาเปิดใช่ไหมครับ คืออย่างเงี้ยถ้าเกิดในกรณีที่แบบว่า ไฟมันฟิตหรือว่าไฟมันมีปัญหาเนี่ย ไปตามกุญแจกันที่ไหนใครถือกุญแจหรืออะไรเงี้ย
ส่วนมาก
กุญแจจะอยู่ข้างล่างจะอยู่ที่แม่บ้าน
อยู่กับนักสังคม
ใช้เวลานานไหมเคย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 คำนวณเวลาไหม บางทีเนี่ยพวกนี้เวลามันฉุกเฉินหรืออะไรเนี่ยมันต้อง มันต้องทันทีนะครับ นะฮะอย่างน้อยถ้าเกิดเรามีระบบเขาเรียกว่าระบบการจัดการกุญแจหรือว่า key management นะครับกุญแจอยู่ที่ไหน เราล็อกทางฉุกเฉินเนี่ยเราล็อกทางหนีไฟล็อกอะไรเนี่ยไอ้กุญแจมันอยู่ที่ไหน ถึงเวลาปุ๊บกี่นาทีที่เราถึงจะได้ตรงนั้น แล้วเวลากลางคืนอย่างเงี้ย ไฟฉายเรามีไหม
แต่พูดถึงอันนี้ถ้าตัดตัวล่างก็
ครับ ก็ เวลามันตัดแล้วมันจะเกิดความเดือดร้อนเขาเรียกว่าไฟดับพอไฟดับปุ๊บการที่จะเข้ามาถึงมาแก้ไขเนี่ย ถ้าเกิดเราหากุญแจไม่เจอมันก็จะยาวนานทอดยาวไป นะที่จริงมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่า ผมแนะนำดีกว่าว่าอย่าไปล็อกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคนที่อยู่แล้วไม่รู้กุญแจอยู่ไหนเนี่ย จบเลยนั่ง
อันนี้ทำไมตั้งนี้ไม่แขวนนี่ ทำไมตั้งนี่ไม่แขวนนี่ อันนี้มีคนให้แน่ๆของเก่าอยู่ตรงนี้ อ่าผมยืน
ทำไมถังดับเพลิงวางพื้นไม่แขวน เหตุผลคือ
เนี่ยถังเขาเนี่ยยังให้ตัวนี้มาเลย
ยังให้ตัวตัวแขวน
แสดงว่าเขาให้แขวนเขาไม่ให้วาง
อย่างนี้เขารับกันผมไม่บางทีผม
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมผมก็เลยว่าไอเนี่ย อาคารใหญ่ๆบางที่ก็ใช้
ครับ
คือเขาก็บอกว่าเอ้ยมันสวยงามนะวางแล้วหยิบง่ายนะอ่าอย่างนี้เขาบอกไอ้วางแล้วหยิบง่ายนะ
ทำไมไม่วางตรงนี้
นี่ไงครับผมกำลังบอกว่า
ทำไมไม่วางตรงนี้อ่ะ มันเสียที่ไปยี่สิบเซนเลย นะเสียมาถึงตรงนี้นะเกือบฟุตเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราหลบไปนู้นซะ
อาจารย์อาจารย์หมียังไงอธิบายว่าเวลาคุณวิ่งเนี่ย
ถ้าเกิดฉุกเฉิน
วิ่งอ่ะมันจะเหลือแค่นี้โอ้โทษโทษมันจะเหลือแค่นี้แล้ว
ก็ต้องวิ่ง
ที่อยู่
เลี้ยวมันจะชน
เออ
ก็คือไอเนี่ยไม่ควรหลบไปให้มิดชิดตาถ้ามองเห็นได้ง่าย
อืมก็อยู่ตรงนี้ก็ได้
แต่
ตรงนู้นก็ยังได้อยู่
เส้นทางที่จะวิ่งไม่ควรมีอะไรขวางประมาณนั้นครับ
มันแคบๆอยู่แล้วไง
ค่ะ
เพราะเพราะในถ้าเกิดเป็นอาคารเนี่ยมันจะมีกฎหมายบอกแต่นี่เราเอากันเองแล้วกันว่าสมควรจะไม่มีอะไรขวางเส้นทางวิ่ง แล้วก็ไอเนี่ยเห็นได้ง่าย คือ
แต่แสงสว่างอย่างเดียว
คืออย่างนี้ค่ะอย่างในออฟฟิศเนี่ย พอเราเลิกใช้งานอ่ะ
ครับ
คอมพิวเตอร์อะไรเราถอดปลั๊กหมดเลย
โอเคครับ
เราเก็บหมด
ดีครับ
ถอดหมด พัดลมก็ถอดหมด
ดีครับอย่าให้เสียบคา
ค่ะ อ่า ไม่เสียบค่ะ
อ่า
เนี่ยปลั๊กไฟเราจะทำไว้ตรงนี้ค่ะ คือระบบผู้เดือดร้อนพักในห้อง
น้อย
อืม
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของเวลาเจ้าหน้าที่มาตรวจอ่ะ
ตอนนี้ตัดหมด
มันจะได้สะดวกว่าเขาปิดพัดลมไหมเขาเปิดพัดลมทิ้งหรือเปล่าเปิดไฟทิ้งไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้ข้างนอก
อ๋อก็คือปิดตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยอย่างเช่นมีแค่เนี้ยค่ะ
ห้องสุดท้าย
ไม่ให้ ไม่ให้มีคนเข้าไปนอนกลางวัน
อันนี้เราเราให้เขานอนได้ เนื่องจากผู้ป่วย สมัยเมื่อหลายปีก่อนนะบางทีเรามีผู้ป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะใช่นอนรวมกันค่ะเรามีเตียง
อันนี้จะชัดนะครับเรื่องเสียบคา ถามว่าพัดลมเนี่ย เอ่อ เราไม่ได้เปิดถามว่าตอนนี้ไฟฟ้ามันอยู่ตรงไหนสุดตรงไหน มันไม่สุดตรงนี้นะครับ
มันหยุดนี่
มันสุดอยู่ตรงนี้ใช่
ไปถึงนู่น
แล้วเมื่อกี้ที่พี่อยู่คนหนึ่งบอกว่าเรื่องพัดลมเนี่ยมีประเด็น เนื่องจากว่าพัดลมเนี่ยมันมีสองเคสที่จะเกิดขึ้นคือมันมีแคปแคปไหม้ กับฝุ่นเข้าไปในขดลวดแล้วมันเกิดความร้อนมันจะสะสมสะสมสะสม แล้วเวลามันช็อตเนี่ยมันจะช็อตมันไม่มันจะช็อตจุดต่อคือบริเวณนั้นกับบริเวณปลั๊ก อย่างเงี้ยครับถึงเสียบไว้ เสียบไว้นะครับถึงไม่ใช้ ก็มีประเด็นฉะนั้นถ้าเกิดว่า ไม่ได้ใช้ถ้าเกิดไม่อยู่ถอดถอดเลยครับ เวลาเสียบเนี่ย เวลาเขาออกแบบไอ้พวกนี้ครับมันต้องเต็มหน้าอย่างนี้แต่เมื่อไหร่เราใส่ไม่เต็มอย่างเงี้ย อันนี้ไม่น่ามีปัญหาไม่ชาร์จเฉย มันจะมีผลกับการ หน้าสัมผัสตรงนี้คือหมายถึงว่าท่อบีบ ใช่ไหมครับพอท่อบีบมันก็ร้อนถ้าเกิดเป็นไฟฟ้านะครับมันจะร้อนและจุดต่อเนี่ยมันจะมีผลเรื่องความร้อนแล้วมันก็จะเป็นเหตุให้เป็นไฟไหม้
ผมจะอิงกับคดีเอ่อเรื่องเรื่องของวิ่งป่าเป้าไว้นิดนึงนะคือเคสอย่างเงี้ยที่เราแนะนำตลอดเราไม่ใช่เราไม่ใช่ไม่เคยตรวจลักษณะนี้นะเราตรวจบ้านพักเด็กและครอบครัวและสถานสงเคราะห์ของพมมาทั่วประเทศ นะนี่กรณีอย่างนี้เหมือนที่นี่เหมือนกันนะนี่เคสเนี้ยที่เราแนะนำก็คือว่าหนึ่ง ทางเข้าออกมีทางเดียวนะครับนะแล้วก็ ข้างหลังเนี่ยใส่เหล็กดัด นะครับ ผมแนะนำให้เหล็กดัดทำเป็นบานพับ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรสลักตะขอติดล็อกไว้ให้ให้บานมันไม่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 สวิง
การจัดการพื้นที่ต้องเป็นบริบทของบ้านแต่ละบ้าน อย่างบางที่เนี่ยล็อกจริงต้องมีเรื่องประเด็นเรื่องหนี เขาก็จะไปหาเรื่องกุญแจประมาณนั้นครับ ก็คือ ต้องต้องต้องตั้งธงตัวเองไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดเกิดเหตุเนี่ย แล้วจะไปทางไหน
คือเราเราสมมุติฐานอ่ะผมถามมาเลยว่า ผมถามว่า ถ้าไฟมันไหม้ตรงเนี้ย คุณออกประตูไม่ได้มันทำยังไง ใช่ไหมฮะ อย่างที่ตรงนี้บอกว่าเฮ้ยมันชั้นหนึ่งอ่ะชั้นหนึ่งแล้วยังไงอ่ะมันไอ้นี่มันล็อกมันก็โดดออกไม่ได้ ถึงจะเป็นชั้นห้าชั้นสิบมันก็ไปไม่ได้หมดนะเพราะมันล็อกอยู่ตรงนี้นะ
คำตอบผมคราวนี้ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรามีประเด็นเรื่องออกไม่ได้คำตอบผมนะครับ เวลาเวลาแนะนำที่อื่นก็คือ
ทำทางออกที่สอง
มีถังดับเพลิงข้างใน
อืม
ผมมีถังดับเพลิงข้างในนะทางนี้ผมก็เอาดับเพลิงข้างในมาฉีดไม่มีประเด็น
อืม
แล้วถามว่าเอ้าเนี่ยพวกนี้เขาไม่ได้อยู่ประจำเขาไม่ได้ฝึกฝน
อืม อืม
ทำไงผมก็ตอบงั้นผมวางข้างนอก เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือได้ทัน
อืม
ทางนี้มันก็มีคำถามกลับอีกว่าเจ้าหน้าที่รู้ไว้ไหร่ คราวหน้าต้องเอาสโมกมาแนะนำ
อ่า
ตัวจับควันก็คือไอตัว
พอดี ที่เวียงป่าเป้าอ่ะ
จับควัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
สำคัญมาก
เด็กที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเขาชันสูตรออกมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าควันเนี่ยอยู่ในปอดทั้งนั้น
ใช่ครับเตือน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตายจากไฟไหม้นะตายจากคือเขาหลับ ไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนไม่มีอะไรทั้งนั้นเขาหลับตายหนีออกมาไม่ทัน
ครับวันนี้เราได้มาสำรวจที่นี่แล้วนะครับ
แล้วก็มี
พี่แคทได้อะไรบ้าง
อืมได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ทั้งน้ำใจไมตรีของทุกคนนะคะ แล้วก็ได้ช่างขอบคุณช่างนะคะที่มาช่วยตรวจความปลอดภัยให้เราอะค่ะ เราจะได้จะได้รู้ว่าตรงไหนมัน
เสียง
มันดีไม่ดีอันตราย
นะครับ
เออ
เสี่ยงมากแค่ไหนค่ะ เราจะได้ เออดูแลตัวเองถูกก็ได้เฝ้าระวังถูกค่ะ
งั้นต้องถามพี่ๆวิศวกรแล้วล่ะครับมีจุดตรงไหนที่ เป็นความรู้ให้กับประชาชนทั่วไปเลยเชิญเลยครับ
ก็คือถ้าเกิดเป็นความรู้ทั่วไปก็คือหนึ่ง เราจะเห็นว่าเรื่องอัคคีภัยเนี่ยมันไฟฟ้าจะเป็นจำเลยเสมอ ฉะนั้นเนี่ยจุดไหนที่เป็นไฟฟ้าปลั๊กไฟตู้ไฟ เสียบโทรศัพท์คาไว้เสียบพัดลมคาไว้พวกนี้ครับมันเป็นบ่อกเกิดแห่งไฟไหม้ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลมันอย่างดี
เราได้ประสบการณ์จากหลาย ๆ ที่ด้วยนะก็ทำเป็น reference แล้วก็แนะนำเราเห็นที่ที่แตกต่างกันเราก็พยายามจะแนะนำในส่วนที่แตกต่างนั้นให้อยู่ในกรอบเดียวกันในมาตรฐานของความปลอดภัยด้านอัคคีภัยครับผม
โอเคพี่ช่างโอเคไหมครับพี่ช่างโอเคโอเค
ต้องฝากพี่ช่างครับต้องเป็นพี่ช่างเนี่ยเป็นหลัก
ครับพี่ช่าง เอาละครับอย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าไม่ได้เอาสถานที่นี้มาบอกว่าโหมันอันตรายอย่างไรมีทุกที่แหละครับแต่ว่าที่นี่ก็เปิดให้เรา ทำการศึกษาเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นเช่นเดียวกันขอบคุณมากๆครับที่มาให้ความรู้กับสังคมนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าบ้านด้วยวันนี้ผมและพี่ๆทุกคนต้องขอลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับ
ครับ